สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล เชื้อนันตานะครับ นักศึกษาสาขาวิศวกรรมอุตสาหการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา วิทยาเขตภาคพายัพ เชียงใหม่ครับ ก็วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ วิดีโอในส่วนของวิชา Innovation นะครับ ก็จะเป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับอุปกรณ์การออกกำลังกายครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมนะครับก็จะมานำเสนอ นวัตกรรมอุปกรณ์การออกกำลังกายแผ่นหลังนะครับ ในส่วนของกล้ามเนื้อแผ่นหลัง เทพีซี่นะครับ ซึ่ง อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ก็จะแตกต่างจาก อุปกรณ์ชิ้นอื่นๆในการออกกำลังกายนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็จะใช้ควบคู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าบาร์เบลนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เรามาดูวิธีการ ใส่กันเลยนะครับ ครับ จากปกตินะครับ วิธีการเล่น กล้ามเนื้อในส่วนหลังนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาแบบโชว์ท่าพื้นฐานกันก่อนนะครับ คือ การเล่นทั่วไปเนี่ยก็จะตั้งเท้า มี ระยะ ความกว้างเท่ากับระยะหัวไหล่ของเรานะครับ แล้วก็ย่อย่อตัวลงไป แล้วก็ ดึงในดึงจับบาร์เบลในลักษณะนี้ครับ แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ แล้วยกนะครับ ครับ ก็จะยกประมาณอย่างนี้นะครับ แปดถึงสิบสอง ครั้งนะครับ แต่ ผมได้คิดค้นนวัตกรรมขึ้นมานะครับ เพื่อช่วยพัฒนาในส่วนของกล้ามเนื้อในส่วนของเทพีซี่โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่กันก่อนนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการ ใส่แล้วก็การใช้อุปกรณ์ ชิ้นนี้นะครับ ขั้นแรกก็ถอดก่อนนะครับ พอถอดเสร็จแล้วก็เจ้าบาร์เบลก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการใส่นวัตกรรม ชิ้นนี้เข้าไปเลยนะครับ ทำการใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ ใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็ นำเจ้าแผ่นน้ำหนักเนี่ย ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ในการตั้งระยะห่างนะครับ แล้วก็พอเราตั้งเสร็จแล้วครับ การตั้งนะครับ เราก็จะ หมุนแค่น็อตตัวนี้นะครับ ให้ ให้บีบกับตัวเพลาของ ของไอ้บาร์เบลนะครับ แค่นั้นครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาสาธิตการใช้งานแล้วก็ ท่ายกในอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่า เราตั้งระยะช่วงขานะครับ ให้ตรงกับที่เราตั้งระยะช่วงจับเลยนะครับ แล้วก็ ก็จับลงไปนะครับ แล้วย่อเข่า แล้วก็เพื่อดึงดึงตัวนี้มาในลักษณะนี้นะครับ ก็งองอขานิดนึง ก็หน้ามองไปข้างหน้าครับ ก็ดึงขึ้น ครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ แปดถึงสิบสอง ครั้งนะครับ มาดูการทำงานของกล้ามเนื้อแผ่นหลังเทพีซี่กันนะครับ นะครับ ก็กล้ามเนื้อส่วนเทพีซี่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตรงช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับ เรามาดูว่ามันส่งผลยังไงกับกล้ามเนื้อเทพีซี่นะครับ จากเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นการแสดงการทำงานในส่วนของกล้ามเนื้อเทพีซี่นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ากล้ามเนื้อในส่วนนี้ มีการทำงานได้อย่าง ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ จะทำให้กล้ามเนื้อในส่วนนี้นะครับ สวยงามมากกว่าเดิมนะครับ จากการเล่นปกตินะครับ